สวัสดีครับผมด้วยครับ ผมชื่อรายการชื่อเอ็กซ์ครับผมมีมีข่าวร้ายกันครับ ผม มีข่าวว่าแม่แม่พี่อ้อมอ่ะเสียชีวิตแล้วครับ ผมจะไปดูรูปกัน เดี๋ยวต้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม อันนี้อันนี้คือพี่พี่ผมเอง อันไหนพี่ผมเอง น่าน่าสงสารพี่ผมอ่ะ พี่ผมอ่ะเศร้าไม่หยุดเลยอ่ะ ผมไม่มีเวลาถ่ายคลิปทำเอชั่นอ่ะ ผมมีเวลาผมเศร้ามาก